กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมไทม์นะครับผมนะ แต่ผมไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะ คุณจั๊กจั่นก็จะเข้ามาเล่นนะแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณจั๊กจั่นจะมีปัญหานะ คุณจั๊กจั่นยังไม่ว่างนะ คุณจั๊กจั่นน่าจะกำลังรออยู่นะ เราก็เลยเข้ามารอคุณจั๊กจั่นในเกมก่อนนะ นะผม เดี๋ยวเราโลแต่งปืนรอคุณจั๊กจั่นแล้วกันนะ ผมจะ เราจะมาแต่งปืนลูกซองกันนะ ผมจะมาลองดูนะว่าผมจะ ผมชอบเล่นลูกซองอยู่ด้วยนะ ผมจะเน้นแบบ damage นะ ระยะเวลาเล็งยิงลบแต่ผมไม่ค่อยชอบเล็งยิงอยู่แล้วนะ ความแม่นยำเมื่อเล็งยิง ลบ ระยะ damage โอ้ระยะไกลขึ้นนะ ผมจะดูก่อนนะว่าเป้าเล็งมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรารอคุณจั๊กจั่นก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวเรารอคุณจั๊กจั่นสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับผมนะ อ่า เดี๋ยวคุณจั๊กจั่นจะเชิญผมมานะ เอานะผมผมว่าเขาเป้าเล็งผมอ่าคุณจั๊กจั่นมาแล้วนะ คุณจั๊กจั่นนะ เดี๋ยวเราจะขอแต่งปืนกันนะ อาจจะเริ่มช้านะแต่ แต่ว่านะ คลิปนี้สนุกแน่นอนนะ ถึงแม้ว่าเราจะ มากันช้านะ อ๋อ ผมก็จะต้องปรับแต่งกันนะ กระสุนอันนี้นะ ความจุก็เพิ่มเยอะอยู่เหมือนกันนะ อันนี้เพิ่มอะไรบ้างเนี่ย ความเร็วเคลื่อนที่อย่างเดียวเลยอะ ดูไม่คุ้มเลยนะ เก็บเสียงไม่น่าช่วยให้เราดีขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะปรับ ไม่ต้องแล้วแหละ อ่า มันครับผม คุณจั๊กจั่นแนะนำตัวกับทุกคนหน่อยครับ คุณจั๊กจั่นครับผม
สวัสดีครับจั๊กจั่นครับ
นะ ไทม์ครับผมนะ ก็ขอโทษนะที่แนะนำตัวกันช้านะ แต่คลิปนี้สนุกแน่นอนนะครับผม เราก็จะมาเล่นทีมกับคุณจั๊กจั่นเหมือนเดิม
พร้อมแล้วเราไปกันเลยนะครับ
เอาเลยนะครับผม ผมจะไป airdrop เพื่อเอาลูกซองผมนะ เพราะมันยิงแรงมากนะ อากาศช่วงนี้ก็แปรปรวนแล้วก็หนาวมากเลยนะ นะผม ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่เสื้อเล่นนะ
ปลาทูสองกิโล
แม่ค้ายังจะมาขายเวลานี้เหรอครับเนี่ย นี่มันสามทุ่มแล้วนะ แม่ค้ายังจะมีอารมณ์มาขายอีกนะ ก็ต้อง ขอโทษด้วยนะ ที่อาจจะลงดึกไปหน่อยนะ ปกติแล้วผมก็จะลงประมาณ สองทุ่มกว่าๆนะ ไม่น่าเกินสามทุ่มมาเลยครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะแบบ เกินเวลานะ ก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าผมยังไม่มีเวลานะ แล้วตัวคุณจั๊กจั่นเองก็ยังไม่ค่อยว่างด้วยนะ หรือบางทีผมก็ต้องมาเล่นเกม อื่นๆเล่นเกมอื่นๆรอไปก่อนนะ
Find the hacker nearby, quickly.
เราจะมาทดสอบลูกซอง ก็รีโหลดไวอยู่นะ วันหน้านะผมก็จะทำเกมอื่นบ้างนะ จะไม่ทำแค่ Call of อย่างเดียวให้ทุกคนน่าเบื่อนะ แต่ถ้าชอบก็จะ ทำนะ
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
ตาม มาจากข่มขืน ขึ้นมาอยู่บนบ้านเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Time for the mission. Get ready.
ตอนนี้เพื่อนร่วมทีมของเราเปิดไมค์นะ
จะโดนฟัน ฟันเลย
แต่เรา จะ เราจะไม่ เพื่อขึ้นนะ คุณจักรจั่นเปิดมา จักรจั่นตะโกนดังมากเลยนะคะเมื่อกี้ ถ้ากล้องหรือไมค์เป็นไงก็สอบถามผมได้นะ เพราะว่าไมค์มันก็ไม่ค่อยจะได้ดีด้วยเท่าไหร่นะ แล้วเสียงลมมันก็เข้าแบบ สุดยอดนะ ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงแบบตุ๊ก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 นะ ผมก็จะขอลงมาเก็บของกันนะ เมื่อกี้ดูเหมือนเครื่องจะมีความค้างหน่อยนะ ผมก็ว่าก็ไม่น่าจะนิดแล้วแหละ เสียงอะไร ผมไม่ได้เปิดนะ เบอร์หนึ่งไม่เปิดเพลงนะ เบอร์หนึ่งน่าจะมีอารมณ์ เบอร์หนึ่งเสียงเพลงใหญ่เลยนะ คุณจักรจั่นโมโหมากเลยนะ คุณจักรจั่นไม่ชอบฟังเพลงนะ พวกแบบนี้นะ
ใช่ครับ เขาช่วยให้ได้ยินเสียงศัตรู
อ๋อ
อ๋อครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นลูกซองก่อนนะ ผมชอบเล่นแบบลูกซองมากนะ เดี๋ยวผมจะไปปิดเพลงให้คุณจักรจั่นแป๊บนึงนะ แล้วเราก็จะไม่ให้ใครเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งไปเปิดใหม่อีกแล้วนะ เหมือนเบอร์หนึ่งเขาจะรู้นะว่าผมมาปิดเนี่ย ทำ damage สวัสดีศัตรูจะเพิ่มความแม่นยำอย่างมากนะ ใส่กับลูกซองก็ได้นะ เพราะว่ามัน
Revived flight will arrive in one minute.
ลูกซองก็ แม่นมากอยู่แล้วนะ วงอยู่ที่ไกลมากนะ เบอร์หนึ่งก็ยิงคนอยู่นะ เราจะใช้จังหวะของเบอร์หนึ่งในการปิดเพลงนะ เดี๋ยวไงเขาก็ต้องมาเปิดใหม่แน่นะ นั่นครับเบอร์หนึ่งเข้าไปแล้วนะ
Chip terminal
เข้าไปเปิดเพลงจริงด้วยนะ แน่นอนอ่ะ นั่นไงครับ อะไรของเบอร์หนึ่งก็ไม่รู้นะ ไม่ได้ยินเสียงศัตรูหมดเลยนะ ท่านผู้ชมอาจจะได้ยินว่าแบบเสียงเพลงมันไม่ค่อยดังมากนะ แต่สำหรับผมนี่เปิดดังเท่าไหร่ยิ่งได้ยินเสียงเพลงดังมากกว่าเดิมอีกนะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ
Airdrop has been delivered. Engaging the enemies.
เสียงปิดประตูผมยังไม่ได้ยินเลยนะตอนนี้ เราเข้าวงกับคุณจั๊กจั่นกันนะ เบอร์สองเลือดน้อยนะ น่าจะโดนยิง
Using adrenaline shot now.
ตอนนี้ผมเจอบอทนะ อ๋อกระสุนผมตั้งเป็นในนู่นนะ โอ้โห อดเลย
Changing mag! Cover me!
โอ้เชื่อความแม่นยำมาก
Cover me. Reloading.
ผมจะฆ่าเยอะนะ แต่ตอนนี้กระสุนผมเหลือน้อยมากเลยนะ เครื่องผมค้างนิดหน่อยนะ
The revived flight will arrive in one minute.
โอ้เห็นขึ้นไปแล้วนะ เบอร์หนึ่งน่าจะมาแย่งผมนะ เอ๊ะ ตอนนี้เราเจอคนนะ คุณจั๊กจั่นเจอหรือเห็นอะไรบ้างครับ เราจะไป
ยังเลยครับผม
เราจะไปตรงไหนกันดีอ่ะ ผมว่ายังต้องมีคนเข้าวงอยู่นะ หรือน่าจะมีบอทมาอยู่แถวนี้ สักตัวสองตัวก็น่าจะมีอยู่นะ ตอนนี้ผมเข้าวงแล้วนะ ดูเหมือนว่าคุณจั๊กจั่นนั้นจะอยู่กับเบอร์หนึ่งนะ เบอร์สองกับผมเข้าวงมาแล้วนะ ผมคือหมายเลขสี่นะ คุณจั๊กจั่นก็ หมายเลขสามนะ มาผม เบอร์สองทำไมครับ
Airdrop has been delivered.
เบอร์สองมีการมารับผมด้วยนะ ก็ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวผมจะขอตัดคลิปนะ นะ ตอนนี้นะ เราก็ขับกันมาได้สักพักเลย เขาก็พาผม ลอยกลางอากาศเลยนะ เขาจะยกล้อนะเมื่อกี้ โอ้นั่นเขายกล้ออีกแล้วนะ เวลาเขาขึ้นเนินนะ โอ้เขายกล้ออีกแล้ว เหมือนเขาจะไปเอา airdrop นะ ตั้งไกลเลยนะ ไอ้ที่เขาพาผมมานี่ไม่รู้ว่าผมเล่นดีหรือ พาไปช่วยอะไรเฉยๆหรือเปล่านะ อ่า ขอบคุณมากนะ ผมจะสไลด์ตามเขาไปนะ ผมไปไม่ได้จะมา เก็บของอย่างเดียวนะ แต่ถ้าเขาแบ่งให้ผมก็ดีอยู่นะ อยากจะไปเก็บส่วนหนึ่งนะ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ดเหรอ ก็มีเพิ่มความเร็วนะ ก็จะ ติดมาด้วยนะ เฮ้ย จะได้ยินเสียงคนนะ โอ้ย
Reloading. Cover me.
เขายิงอัดหน้าผมเลยนะเมื่อกี้ เกือบแตกอ่ะ เฮ้ย มีคนอยู่ ตายอีกแล้วนะ เฮ้ย มีอีกตัว
Changing mag.
โอ้ย ฆ่าได้อีกแล้วนะ ไม่โหดกันมากนะ แต่เลือดผมก็ลดเยอะได้เยอะแยะมากนะ เดี๋ยวผมน่าจะต้องขึ้นตาม เบอร์สองเลยนะ คุณจักรจันทร์ก็ขึ้นรถตามกันไปเหมือนเดิมนะ คนเมื่อกี้เยอะมากเลยนะ แทบจะปั๊มยากันไม่ทันเลย น่าจะเป็นผมคนเดียวที่ฆ่าเลยนะ ต่อไปวงอยู่ที่แดนหิมะนะ มีเสียงลมเสียงอะไรอย่างนี้ก็ขอโทษด้วยนะ ผมนั่งหน้าพัดลมอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองไปถ่ายไกลๆดูนะ เพื่อไม่ให้นะท่านผู้ชมได้ยินเสียงลมมากเกินไปนะ โอเคซึ่งจะค้างนิดหน่อยนะ เปลี่ยนมุมมองดูมั่งนะ
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
มากเลยนะ ดูเหมือนว่าจะไปเอา airdrop กันเหมือนเดิมเลยนะ airdrop เก็บแล้วผมว่าน่าจะมีคน ผมรู้สึกว่าแถวนั้นน่าจะมีคนอยู่นะ ผมว่าต้องมีคนแหละ นะ แม่ครับผมรู้เลยนะ
Pay attention to the front mark.
จักรจันทร์ หวังว่าเขาจะอยู่ในนั้นนะแต่เขาไม่น่าจะหนีไปไหนได้ไกล ผมสุ่มปาระเบิดเข้าไปมั่วเลยนะ โอ้
Revived flight will arrive in one minute.
ขอโทษนะที่ตะโกนเสียงดังนะครับ สิบหนึ่งนาทีแล้วนะ เขาน่าจะหนีไปแล้วนะ กระสุนผมก็น้อยมากเลยนะ น่าจะเป็นคนขับฮอคนเมื่อกี้นะ มีปืนอะไรบ้างนะ ไม่มีเหมือนจะไม่มีปืนไหนที่ผมอยากจะได้เลยนะ เหลือสิบแปดคนนะ อืมใครสนใจหรืออยากเล่นกับพวกเรานะอย่างหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแอดมาได้นะครับผม ก็ถ้าพอว่างก็จะบอกได้นะ ผมอาจจะไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นก็ได้แต่ถ้าแอดมาแล้วผมว่างผมก็จะ รับแอดแล้วก็เล่นด้วยนะ
Tank has been delivered.
ชื่อผมก็ดูจากสีเหลืองบนขอบหน้าจอได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้เปิดให้ดูอีกที จะจบคลิปนะ ผมว่าผมไม่น่าจะลืมก่อนนะ คุณจักรจันทร์น่าจะกำลังเข้าวงอยู่นะ คุณจักรจันทร์ต้องการอะไรไหมครับหรือว่ากำลังเก็บอะไรอยู่ไหม
ต้องการเกาะสาม
โอ้เกาะสามผมยังไม่มีเกาะ
ยังหาไม่เจอเลยครับเกาะสาม
คุณจักรจันทร์ยังไม่มีเกาะสองนะแต่ผมเห็นเกาะสองเต็มบ้านเลยนะ
ผมยังไม่มีเกาะสามเกาะสองผมมีแล้ว
อ๋อครับ ผมมีแค่เกาะสองเองนะสูงสุดนะ คือต้องมีคนอยู่แถวนี้แน่นอนนะ ตรงนั้นมีฮอนะ แต่ผมจะลองขับฮอดูนะ บ้านหลังนี้เปิดประตูไว้
The revived flight will arrive in one minute.
ฮอร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะยังไม่มีใครขับหรือว่าขับมาอย่างปลอดภัยหรือเปล่า
เฮ้ยมีคนนะครับ
เดี๋ยวผมจะ เฮ้ย ข้างหลังคุณจักรจันทร์นะ ผมรู้ตำแหน่งแล้วนะ
มาที่ไหนครับมาที่ไหนครับ
เดี๋ยวผมจะมาร์คให้คุณจักร จันทร์นะ
Enemy is near.
มันน่าจะอยู่ในบ้านแถวนู้นแหละนะ ผมไม่เห็นแล้วอะ ระแวงมันอยู่แล้วนะ
Chip terminal is almost ready. Voidwalker activated.
เขาเข้าไปในบ้านแล้วนะ
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered. Get out of the smoke.
โอ้ค้างหนักมากเลยนะ
Find the hacker nearby, quickly.
โอ้เครื่องผมค้างมากเลยอ่ะ ผมน่าจะสู้อะไรเขาไม่ได้เลยนะ เครื่องผมมันค้างมากนะ เข้าไปอยู่ใกล้ๆเขาแค่นั้นเองนะ
ช่วยผมก่อนครับช่วยผมก่อนครับ
Down to the last five teams.
เบอร์สองฆ่าไปแล้วนะ
The last revived flight will arrive in one minute.
ช่วยผมก่อนครับช่วยผมก่อนครับ
System online.
เบอร์หนึ่งไปแล้วนะ เบอร์สองทำงานดีมากนะ แต่ผมจะดูภายนอกให้เบอร์สอง เลยนะ
Pay attention to the front mark.
นะเครื่องผมมันค้างบ่อยมากนะทุกคน ซื้อโทรศัพท์มาสองสามเครื่องแล้วนะ มันกระตุกหนักมากเลยนะ เครื่องคุณจั๊กจั่นก็ค้างพอๆกันเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำลายฮอคันนั้นทิ้งนะ ระยะไกลๆก็แตกเลยนะ อ่าฮอพังแล้วนะ
Changing mag.
ไม่น่าจะมีคนแล้วนะ เพราะว่าถ้าคนอยู่นอกวงป่านนี้ก็คงจะตายแล้วนะ วงนี้บีบแรงมากๆเลยนะ ตอนวงแคบๆแบบนี้นะ บีบช้าแต่บีบแรงมากนะ เบอร์หนึ่งผมไม่รอดนะ ตอนนี้เหลืออีกสิบคนเท่านั้นนะ ผมเชื่อว่าเราจะต้องได้ประมาณที่ห้าที่หกนะ ยกเว้นแต่ว่าเราจะโดนรถถังยิงแล้ว มันชุบไม่ได้นะ ผมว่าเราควรจะไปหลบอยู่ตรงป้อม ป้อมนั้นกันนะ ผมว่าน่าจะมีคนไปหลบอยู่แถวป้อมเนี่ยนะ
Void Walker activated.
ผมใช้ล่องหนเลยนะ จะขับ
Changing mag! Cover me!
หมายเลขสองกล้าบู๊เลยอะ ระวังด้วยนะหมายเลขสอง หมายเลขสองยิงใหญ่เลยนะ ขับหนีไปแล้วนะ เครื่องผมก็กระตุกใช้ได้เลยนะ
Airdrop has been delivered.
แล้วผมเครื่องไม่เป็นแบบเนี้ยเนี่ย หน้าจอแบบอย่างเงี้ยใช้ได้นะ ผมว่า
Chip terminal is almost ready.
ผมยังมีโอกาสชนะอีกมากนะ เฮ้ย ผมโดนใครไม่รู้เม็ดหนึ่งนะ โอ้เมื่อกี้เฉียวหัวผมไปนิดเดียวเองนะ เดี๋ยวผมจะอยู่นอกวงกับคุณจักรจันทร์แล้วกัน ยาผมก็ไม่ค่อยจะมีอยู่ด้วยนะ เหมือนมันจะรู้แล้วนะว่าเราอยู่ไหนนะ ผมขอเข้ามาอยู่ข้างในกับคุณจักรจันทร์แล้วกันนะ เมื่อกี้แรงมากนะ ดูเหมือนว่าเขาน่าจะมาเก็บ airdrop ด้วยนะ คุณจักรจันทร์อยู่ไหนครับเมื่อกี้เนี่ย ขึ้นไปอยู่บนนั้นนะ กระสุนผมน้อยมากนะคุณตนตอนนี้นะ อยู่ทางไหนบ้างครับคุณจักรจันทร์พอจะรู้บ้างไหมครับ ผมขออนุญาตเก็บศพคุณจักรจันทร์หน่อยนะ เพราะว่าผมกระสุนน้อยมากนะ เฮ้ยเหมือนผมจะรู้แล้วนะ เขาน่าจะบู๊กันอยู่แถวนั้นนะ ตายจริงด้วยนะ ผมขอเข้าไปนั่งกับ ก่อนนะ รอผมด้วยสิ อ่าดีมากครับ ขอนั่นนะครับ ผมยิงคนน็อกไปแล้วนะ โอ้ยผมน็อกได้ไงไม่รู้นะ เบอร์สองหนีไปแล้วนะ เฮ้ยเบอร์สอง เบอร์สองเลือดน้อยนะ โอ้โหเขาชุบเพื่อน ที่สองนะ เราไม่ได้ที่หนึ่งนะ หืม ก็สนุกกันมากอยู่นะ ก็กับคลิปยี่สิบสี่นาทีนี้นะ ก็ฆ่าไปสี่คุณจักรจันทร์ฆ่าหนึ่งนะ บวกห้าสิบแปดนะ ครับผม นะ
เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ
โอ้โห
ไม่ประสบความสำเร็จ
ขอจบการเล่นเกมครั้งนี้ไปก่อนนะครับผมนะอ้อนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะแอดผมมาเล่นเกมนะ ก็ดูจากชื่อผมได้เลยนะ นะผม เดี๋ยวผมออกก่อนนะ นะผม ชื่อของผมนะก็แอดกันมาได้เลยนะ สำหรับใครที่อยากจะเล่นด้วยนะ อ่านะครับผมนะ ผมก็เพิ่งเป็นครั้งนี้ครั้งแรกนะที่แรงนะ สูงสุดนะ ในซีซั่นนี้นะ เพราะว่านะผมตอนแรกนะ อืม เครื่องนี้นะครับผมนะ มันมีปัญหานะ แล้วก็แบบตอนแรกผมยังไม่ได้เล่นเครื่องนี้นะ แล้วมันก็กระตุกมากนะ โหลดอะไรไม่ได้เลยนะ ผมเล่นอะไรไม่ได้เลยนะ แล้วผมก็เลยมาเปลี่ยนเครื่องนี้ ก็ชื่อตรงนี้เนี่ย ผมจะ อนุญาตนะให้คนอื่นนะ ดูผลงานของผมนะ ก็ นะผมนะ ก็ ส่วนมากก็จะติดท็อปเป็นส่วนใหญ่นะ บางทีก็นั่นแหละครับ ห้าสิบเก้า สิบเจ็ด ห้า อะไรอย่างนี้นะ นะครับผมคุณจักรจันทร์บอกลาคนดูหน่อยครับ คุณจักรจันทร์ครับ บอกลาคนดูหน่อยครับผม
ครับ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ผมการ นะผมต่อไปเราก็อาจจะมีได้แบบมาหนึ่งหนึ่งกันแบบนี้นะครับผม คุณจักรจันทร์บอกหน่อยสิครับว่าหนึ่งหนึ่งครั้งต่อไปเราจะมาหนึ่งหนึ่งอะไรกันบ้างครับ
ไม่รู้ครับ แล้วแต่คุณไทม์ครับ
เดี๋ยวครั้งต่อไปนะ ผมจะลองเป็นหนึ่งหนึ่งใน อืม โหมดแบบนี้แหละ ไม่ ดาเอาสไนเหมือนเดิมนะ คุณจักรจันทร์ก็ส่งแท็กให้ผมเลยนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ แล้วเจอกันนะครับทุกคน รักนะ